สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างอินเดียและปากีสถาน ซึ่งเป็นหนึ่งในความขัดแย้งที่ยาวนานและซับซ้อนที่สุดในโลกครับ ความขัดแย้งนี้มีจุดเริ่มต้นอย่างไรทำไมแคว้นแคชเมียร์ถึงกลายเป็นจุดศูนย์กลางของข้อพิพาท และเหตุใดสงครามครั้งล่าสุดระหว่างสองประเทศนี้จึงประทุขึ้นอีกครั้ง มาร่วมกันหาคำตอบไปพร้อมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงสงครามในปัจจุบันนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างอินเดียและปากีสถาน ผมขอย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ คือการแบ่งแยกอินเดียและการก่อตั้งปากีสถานนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยอังกฤษตัดสินใจที่จะยุติการปกครองอาณานิคมในอนุทวีปอินเดียนะครับ ซึ่งส่งผลให้เกิดการแบ่งแยกประเทศออกเป็นอินเดียและก็ปากีสถาน โดยการแบ่งแยกนี้นะครับนำไปสู่การอพยพของประชาชนจำนวนมหาศาลนะครับ และความรุนแรงทางศาสนาโดยมีผู้เสียชีวิตประมาณ หนึ่ง ล้านคนและผู้ลี้ภัยกว่า สิบสอง ล้านคนครับ โดยถ้าจะพูดถึงสถานะของแคว้นแคชเมียร์นะครับ แคว้นแคชเมียร์เนี่ยซึ่งมีประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมครับ แต่ปกครองโดยมหาราชาฮินดูฮารีซิงห์เลือกที่จะไม่เข้าร่วมกับทั้งประเทศอินเดียและก็ปากีสถานในทันทีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในเดือนตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด กลุ่มชนเผ่าจากปากีสถานได้บุกเข้าแคว้นแคชเมียร์นะครับทำให้มหาราชาต้องขอความช่วยเหลือจากอินเดีย และลงนามในข้อตกลงเข้าร่วมกับอินเดียนะครับ สงครามครั้งแรกจึงเกิดขึ้นนะครับระหว่างอินเดียและก็ปากีสถาน ซึ่งอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด การเข้าร่วมของแคว้นแคชเมียร์กับอินเดียนำไปสู่สงครามครั้งแรกระหว่างอินเดียและก็ปากีสถานนะครับ ซึ่งกินเวลาตั้งแต่เดือนตุลาคม หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ถึงมกราคม หนึ่งเก้าสี่เก้า สงครามนี้สิ้นสุดลงด้วยการแทรกแซงของสหประชาชาตินะครับ และการกำหนดเส้นหยุดยิงที่จะเรียกว่า Line of Control นะครับ ซึ่งยังคงเป็นเส้นแบ่งเขตดินแดนระหว่างสองประเทศนี้จนถึงปัจจุบันครับ แต่เหตุการณ์ที่นำไปสู่สงครามล่าสุดนะครับที่อินเดียกับปากีสถานเขายิงกันเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนเมษาครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับเกิดเหตุการณ์การโจมตีเมืองพาฮานกัมแคว้นแคชเมียร์ครับซึ่งมีผู้เสียชีวิตประมาณ ยี่สิบหก รายครับส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวฮินดู โดยอินเดียกล่าวหาว่าองค์กรติดอาวุธที่มีฐานใหญ่ในปากีสถานนะครับอยู่เบื้องหลังการโจมตีในครั้งนี้ เพื่อตอบโต้นะครับอินเดียได้เปิดปฏิบัติการซินดูนะครับโดยส่งเครื่องบินขับไล่โจมตีเป้าหมายที่ระบุว่าเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธในปากีสถานครับและพื้นที่ควบคุมของปากีสถานในแคว้นแคชเมียร์แล้วปากีสถานก็ไม่ยอมนะครับโดยตอบโต้โดยการยิงขีปนาวุธไปยังฐานทัพของอินเดียหลายแห่งนะครับรวมถึงแคว้นแคชเมียร์ที่อินเดียควบคุมอยู่ด้วย และใช้เครื่องบินขับไล่นะครับ เจ สิบสี่ ที่ผลิตโดยจีนพร้อมขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า ซึ่งปากีสถานนะครับก็ได้อ้างว่าสามารถยิงเครื่องบินราเฟลของอินเดียนะครับตกได้ แม้จะยังไม่ได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวอิสระนะครับแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็สร้างความกังวลใจในตลาดอาวุธของตะวันตก สรุปนะครับความขัดแย้งของอินเดียและปากีสถานนะครับมีรากฐานมาจากการแบ่งแยกประเทศ และก็ข้อพิพาทเรื่องแคว้นแคชเมียร์ซึ่งยังคงเป็นประเด็นที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ครับสงครามครั้งล่าสุดในปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความตึงเครียดนะครับที่ยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบัน ความเข้าใจในประวัติศาสตร์เหล่านี้จะช่วยให้เราตระหนักถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศและความสำคัญของการเจรจาเพื่อสันติภาพ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์สงครามในครั้งนี้ระหว่างอินเดียกับปากีสถาน ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ